เออสวัสดีครับ วันจันทร์กูก็ดำเนินการต่อ กูก็ส่งเอกสารต่อนะอ่าเบอร์โทรเขากูก็ได้แล้วนะอืมกูได้เรียบร้อยแล้วนะเออร้อนร้อนหนาวหนาวๆนะ เจ้าหน้าที่คนนั้นเขาจะเล่นงานหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะ มึงไปลงอะไรรายชื่อเขานะ แต่เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่มาสิบปีแล้วนะ หรือมึงจะไปปลอมลายเซ็นหรืออะไรก็แล้วแต่กูไม่รู้นะ หรือจะเอาลายเซ็นเขามาวางกูก็ไม่รู้นะ มึงต้องไปตอบปัญหาตรงนี้ให้มันได้นะ การปลอมแปลงเอกสารของทางราชการ มึงจะโดนอะไร มึงก็น่าจะรู้ อันนี้แหละครับที่มันหนัก คุกนะครับเจ็ดปีหรือเท่าไหร่กูก็ไม่รู้นะเนอะนะครับ รอดูนะครับอ่าจำเลยคนใหม่นะครับจำเลยคนใหม่นะครับ ทีนี้นะครับ <laughs> รอดูนะครับจำเลยคนใหม่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะได้เรียกเต็มปากนะครับ เต็มคำนะครับณบัดนี้นะเออ จะได้เรียกเต็มเต็มปากเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> ปมาตราสองหกหกโอ้ยปลอมแปลงเอกสารทางราชการนะครับ จะโดนอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมไม่รู้มาตรานั้นมาตรานี้นะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามาตราไหนมาตราไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เนาะนะครับนะใครรู้ก็ตอบด้วยนะครับ ผมไม่รู้นะครับ มาตรานั้นมาตรานี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผมรู้แต่ว่าคุกเจ็ดปี <laughs> นะครับมาถ้ามันหลายกรรมหลายเวรหลายวาระนะครับ มันก็หนักเข้าไปอีกนะ อ่ามามันเป็นคดีอาญานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เขาจะน่าจะยอมความไม่ได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> ตายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะครับ เขารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง การที่มึงเอาลายเซ็นเขา แล้วประทับตาหรืออะไรก็แล้วแต่อ่านะครับ อะไรก็แล้วแต่นะอ่าลดได้ไหมครับหัวหน้า โอ้ยบ่ได้แหละครับบ่ได้นะบ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้นะบอกได้เลยนะ บอกได้เลยครับนะ กินกินข้าวไม่ไม่อร่อยนอนไม่หลับแน่นอนครับนะ ยิ่งเศร้าหมองเข้าไปอีกนะนะครับอ่าจิตใจก็ฟุ้งซ่านนะครับ ทีนี้นะควบคุมสติไม่อยู่ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะมึงจะไปเตะเมียมึงนะ มึงจะไปด่าเมียมึงมันไม่ได้นะเออ มันไม่ได้นะ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะลดบ่ได้ มีแต่คูณเพิ่มมันบ่ลดบ่ได้แล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะเออเลขตัวนี้สวยเนาะโอ้ยสิบ่สวยจังไดครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> มึงตายนะมึงตายเออแล้วเอาเสียงเขา แล้วเอาเสียงเขา ออกมาเปิดในไลฟ์สด โดยไม่มีการขออนุญาต มึงพวกมึงทำจนเป็นนิสัยทำจนเป็นสันดาน เออมันจะได้โดนซะบ้างนะพี่น้อง เอฟ ซี เออนะครับ <laughs> นี่แหละครับความซวยบังเกิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ารอดูนะครับนะ ว่านะครับจะไปรับตำแหน่งที่ไหนตำแหน่งจำเลยนะครับนะ เออมึงจะไปรับที่ไหนจะไปรับที่สกลหรือมุกดาหารนะกูว่าสองที่นะนะ กูไม่ไปกระจุกงานที่นั่นที่เดียวนะ นะนะครับน่าจะสองที่สามที่กูก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับตอนนี้นะครับนะ อ่าคนบางคนนะครับก็จะได้เดินทางบ่อยนะครับสมใจอยากนะงานจะเยอะนะครับสมใจอยากนะ เออ ตำแหน่ง วี ไอ พี บอกครับ <laughs> จะมีงานเยอะสมปากสมคำว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เออนะครับนะ นี่นะครับตอนนี้กำลังจะพากันกอดคอนะครับกันลงนรกนะครับเนาะ อ่าลงหม้อกระทะทองแดงแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นะครับมีการลบคงลบคลิปอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะ อยู่ในคลิปนะ เขาลงรายรายละเอียดไว้ชัดเจนนะ มึงจะปฏิเสธว่ามึงไม่ได้เซ็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันต้องโยนกันอยู่แล้ว ถ้าศาลท่านถาม <laughs> ถ้าศาลท่านถามไม่รอด นะครับเนาะมึงจะไปบ่ายเบี่ยงมันไม่ได้เพราะมึงอยู่ในคลิปอยู่แล้ว นะมึงเป็นคนพูดเอง เออว่าเอกสารไม่น่าเชื่อถือหรือ นะครับ เออหรือสคไม่มีอยู่จริง มึงเป็นคนลงรายละเอียดมึงเป็นคนพูดมึงไปยื่นหนังสือมึงไปแสลน มึงไปออกคลิปมึงไปออกสื่อนะครับโดนหมดครับโดนหมดครับผมนะ เออนะ คุณหนูพักไม่ต้องห่วงครับโดนหมดนะครับทุกตัว
คำว่าร่วมกันนะคะ
คือร่วมกันกระทำความผิดนะ เออ นะครับ คือการร่วมกันกระทำความผิดนะครับพี่น้องเข้าใจไหม มันมากกว่าสองคนใช่ไหมร่วมกันนะครับ
แล้วไอ้นี่คือประเด็นที่ร่วมกันไปร้องเรียน แล้วมีประเด็นที่เอานำนำเอกสารออกมาเผยแพร่อีกนะ
เออ ครับผม เออแล้วก็นำเอกสารออกมาเผยแพร่อีกนะครับพี่น้อง เอฟซีนะ
เอาเป็นอีกอีกอีกต่องหนึ่งเลยพี่น้อง
เออนะมันก็จะเป็นสองต่องสามต่องสี่ต่องห้าต่องนะครับ <laughs> ซวยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ แล้วก็อีหัวงอกบอกว่ามันไม่รู้ ว่ามันเอามาจากไหนมาจากอีดารำ นะแล้วมึงไม่รู้มึงเซ็นแลนออกมานำเสนอทำไม นะ มึงมาพูดให้เขาเสียหายมึงมาใส่ร้ายใส่ความเขา มัดรวมเดือแก๊งของมึงนะ เออนะอีหัวงอกบอกว่าถ้ามีสาอาถ้ามีหมายมาที่บ้านกู กูจะจ้างทนายสุดหล่อเขาไม่ทิ้งกูแน่นอนมึงคิดว่าหรือเขาจะมาทำงานให้มึงนะเพราะมึงผิดนะ เออตอนนี้เขายังเอาตัวไม่รอดเลยอีหัวงอกเอ้ย <laughs> กูจะบอกให้มึง
มึงสำคัญแค่ไหน
นะ มึงสำคัญแค่ไหนกูถามมึงหน่อยนะ เออถ้ามันผิดถ้ามันเสียหน้าเขาจะมาหรือกูถามมึงนะ อืมถ้ามาก็ยิ่งเสียไปอีกนะ เออถ้ามาแล้วมาทำแบบนี้ยิ่งเสียเข้าไปอีกสังคมก็มองอีก เขาคิดว่าจะมึงมามาเรื่องของมึงโอ้ยมึงสำคัญตัวเองอีนี่นะ นะครับนะ ตอนนี้ก็ไม่กล้าออกมาพูดไม่กล้าออกมาบรรยายนะครับตอนนี้ไม่กล้าครับผมแต่ว่า หลักฐานกูก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ มึงบอกว่าเอามาจากอีระดำมาจากอีเต้นะแล้วอีเต้เอามาจากไหนอีเต้มันบอกว่ามันเป็นพลเมืองดีมันสามารถคัดมาได้ไออีพลเมืองดีใหญ่นะนะครับนะ เออ มึงไม่อายปากมึงเลยเหรอที่มึงมาพูดนี่นะใครจะไปเอาของใครก็ได้ โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้มันก็เดือดแกงนะพี่น้องมิตรทั้งนั้นนะครับเนาะ มึงอย่าไปโกหก มึงอย่าไปโกหก เอฟ ซี อย่าไปโกหกสังคมกูบอกแล้วนะ มึงจะไปโกหกทำไม มึงไปตั๋วไปวันทำเป็นทำเป็นอาชีพทำเป็นนิสัยทำเป็นสนาน นะ ตั๋วสีแตกวันวันนะครับคนประเภทนี้ครับผม อ่าตั๋วโกหกเป็นวันหากินไปวันๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ กับคำพูดเป็นพลเมืองดีสามารถไปคัดเอกสารได้ มันได้จริงหรือครับตอบผมหน่อยครับใครที่มีความรู้ มันสามารถไปเอาของใครก็ได้หรือครับ นะ นะ มันสามารถไปเอาของใครก็ได้หรือ นะครับ
ว่าหัว
อ่าเขาก็จะถามว่าคุณมีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับเขาหรือเปล่า ขนาดของโพ นะ นะ ต้องมีการเซ็นมอบอำนาจนะครับกูจะบอกให้มึงแค่นี้เลยนะ <laughs> โอ้ยเนาะก่อนจะออกมาพูดนะอายปากตัวเองหน่อยเด้อนะ อีนางอีลานะ
บ่จักก็อย่าเว้าซะ
อีลูกคุณหนู
เขาสิหัวขวาน
เขาจะหัวขวัญเขาจะหัวเราะมึงตอนนี้เขาหัวเราะจนฟันแห้งแล้วนี่นะ อืมไม่รู้ก็อย่าออกมาพูดอย่าออกมาสะเอะนะการที่เขาไม่ออกมาตอบโต้รู้ไหมอืมคุณจะโดนอะไรอืมคุณจะร่วมกันทะเลาะมันไม่ได้เกี่ยวนะมันหลายกรรมหลายเวรนะ <laughs> มันหลายกรรมหลายเวรกูไม่ได้ห่วงเลยเรื่องนี้นะกูไม่ได้ใส่ใจกูไม่ได้วอรี่เลยกับเรื่องนี้ <laughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกมาปกป้องออกมาปกป้องหมาตัวผู้หมาตัวเมียนะครับนะ อ่าหมาตัวเมียออกมาปกป้องหมาตัวผู้นะครับนะ โอ้ยตายแล้วนะครับจะไปเอาของใครก็ได้ค่ะฐานะพลเมืองดีค่ะพูดเดียวกันเลยเนาะกับหิวงอกเนาะกับอียาน อืมพูดเหมือนกันเด้เลยครับนะ
เอกสารพวกนี้ใครจะไปเอาก็ได้
เออเอกสารพวกนี้ใครจะไปเอาก็ได้ค่ะเออนะก็เราไปพูดกันที่ศาลนะจ๊ะ เออว่าใครออกเอามาได้หรือไม่ได้นะมึงเราไปตอบนะเออแล้วก็ ถ้าเขาพูดยังไงมึงก็ออกมานำเสนอในช่องมึงด้วยนะ เออให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะให้นะ อืมนะพูดให้ เอฟ ซี ฟังด้วยเด้อนะ เออกูก็อยากรู้เหมือนกันนะอีหัวงอก <laughs>